ครับพบกับเราอีกแล้วนะครับผมนี่คือ Hroyrang Studio วันนี้นะฮะเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Lo-Fi Girl แต่ก่อนจะไปตรงนู้นนะครับผมเรามาตรงนี้กันนิดนิดเดียวเองไฮไฟนี่นะผมมันคือการบันทึกเสียงที่จะถ่ายทอดอารมณ์และคุณภาพของเสียงได้อย่างไร้ที่ติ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 แต่ติอีกนิดนึง
อืมอืมอืม อ้าวทำไมวะ
budget ไงเวลาเราจะไปอัดเสียงอ่ะมันต้องมีห้องสตูดิโอที่เพียบพร้อม
อืม อ๋อ
เครื่องเสียงอย่างดีเครื่องแยกเสียงอย่างดีทุกอย่างต้องอย่างดีมือโปรคนตัดอะไรก็แล้วแต่นะครับผม
ก็
budget มันจะเกินไง
ก็ก่อนจะไปไฮไฟมันก็ต้อง lo-fi ก่อนไง
อ่าพอไฮไฟนะผมมันไม่ได้เกิดขึ้นมาก่อนนะ lo-fi เนี่ยเกิดขึ้นมาก่อน
อ่าใช่มันก็ทั้งระบบต่างๆทั้งนวัตกรรมต่างๆมันค่อยๆก่อน low ก่อนแล้วมันค่อยๆไป high
นะหรือผมต่อนะ
ต่อเลยต่อเลย
อ่า lo-fi นี่นะครับผมนะมันจะเป็นการอัดเสียงแบบวิถีชาวบ้านหรือ homemade นะเหมือนที่เราทำทำกันอยู่นี่แหละฮะมันเอาไอ้นั่นไอ้นี่มาแปลงตรงนั้นเสียงตรงนี้นะเพราะต้องบอกก่อนเลยผมว่าเสียงนี่นะกว่าจะมาอยู่ใน
<laughs>
hi-fi lo-fi นี่นะฮะก่อนหน้านั้นนะอยู่ในอะไรเทปคาสเซ็ตใช่ไหมเออ
แผ่นเอ่อแผ่นเสียงเทปคาสเซ็ตอะไรพวกนี้ก่อน
อ่าใช่ใช่ใช่และ lo-fi นี่นะมันจะมีเสน่ห์อย่างมากเลยนะครับผมเมื่อเราไปฟังกับแผ่นเสียงใช่ไหมลุง
อ๋ออันนั้นมันคือความทรงจำ
อ่า
เวลาอย่างลุงเนี่ยนะพอไปฟังอะไรที่มันมีเสียงคล้ายๆแผ่นเสียงปุ๊บจะมีเสียงรบกวนนิดๆเสียงสกแสกสกแสกนิดๆใช่ไหมคือไอ้เรื่องของ
อืมอืมอืม
lo-fi นี่แหละมันก็จะทำให้นึกถึงความเป็นหนุ่มๆตอนเราเป็นหนุ่มๆมันจะย้อนความรู้สึกไปตอนนั้นมันมีเรื่องราวของมันเออ
ความเป็นธรรมชาติของเสียง
เออ เวลาฟังเสียงจากแผ่นเสียงนะมันจะมีเสียงเข็มมันแหวกว่ายไปในร่องเสียง มันก็จะมีเสียงสึกสึกสักสักในนิดนิดหน่อยหน่อย
แล้วแผ่นเสียงลืมทำความสะอาดจะเป็นยังไง
ก็จะยิ่งมีเสียงทรายเยอะขึ้น เหมือนใครโรยทรายระหว่างเรา
<laughs> สัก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  อ่า
ฟังเออแต่ว่ามันก็มีความสุขนะเออยิ่งไปตอนแผ่นเสียงตกล่องนะยิ่งมีความสุขกูต้องรีบไปยกเข็มให้มันก้าวข้ามตรงนั้นไป
อ่า อ่า <laughs> โอเคที่มาของแผ่นเสียงตกล่องอย่างนี้นี่เอง
เออ คือเสียงมันจะซ้ำไงอย่างมันจะดื้อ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 มันก็ดื้อดื้อดื้อมันไม่ไปไหนเลย
<laughs> โอเคเหมือนในหนังสยองขวัญที่เราเห็นกันบ่อยๆใช่ไหม
<laughs> นั่นแหละ ใช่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 
อ่าโอเคครับผมนะมายุคนี้ต่อ
อ่า
ยุคนี้นะครับผมนะพอมี lo-fi hi-fi นี่นะเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้เลยคือนามสกุลไฟล์ไฟล์เสียงเราต้องรู้จักกันไอ้นี้แน่นอนรู้จักกันทุกคนเลย
อืม
เอ็ม พี สาม
อ๋อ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 
รู้จักกันใช่ไหม
รู้จักรู้จัก
อ่าเป็นไฟล์เสียงที่แบบว่ารู้จักและแพร่หลายมากที่สุดเลยก่อนหน้านั้นก็จะมี
อืม
ซี ดี Audio
เป็นยังไงวะ
ก็แผ่น ซี ดี ไงแผ่น
อ๋อ
ซี ดีเพลงอ่ะที่บรรจุได้ประมาณสักสิบสองเพลงเห็นจะได้
อืมอืม อ๋อ
อ่ามันก็จะใช้นามสกุลของมันคือ ซี ดี เอ เพราะว่าเราเอาไฟล์นะเคยเคยไหมเอาแผ่นไฟล์แผ่น ซี ดี เนี่ยนะใส่เครื่องแล้วจะดึงไฟล์มาไม่ได้นะต้องมีโปรแกรมแปลงอีกทีนึงเพื่อให้มันเป็นไฟล์
อืม
เอ็ม พี สาม เอาช่างหัวขั้นตอนมันไปเถอะเรากลับมาตรงนี้เลยดีกว่า
อืม เออโอเค อ่ากลับมาตรงนี้
อ่ะ Lo-Fi Girl
โอเคเลย
นะเราจะเล่าแล้วนะครับผมอ่าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับผม
เออเพราะภาษาอังกฤษเราไม่ค่อยแข็งแรง
อ่าเราเป็นพม่าไม่ใช่เราเป็นคนจีนก็ไม่ใช่เราเป็นคนไทยนี่แหละนะแต่ตกอังกฤษนะครับเรียนซ้ำมาสี่ปียังไม่ขึ้นเลย
เออ
โอเคไปกันต่อ
แต่มีความตั้งใจนะแต่มีความตั้งใจ
โอเค โอเค
อืม
อ่ะ Lo-Fi Girl นี่นะครับผมนะ เป็นเขาเรียกว่าอะไร แนวนี้แหละ แนว lo-fi แนวที่มันจะมี noise ซ่าๆควบทุ้ม มันก็จะแบบไปตามท่วงทำนองอ่ะ
อืม
ดึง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 อะไรที่ลุงบอกนั่นแหละ
อืมอืม อืม
อ่า เขาเนี่ยนะ มีช่องเนี่ยนะ มีคนติดตามอยู่ประมาณ สิบ ล้าน สิบจุดแปด ล้าน อ่า
อืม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 
แล้วก็มีการไลฟ์สดเพลงของเขาเนี่ยนะ
อืม
อยู่ประมาณสักสองปีเห็นจะได้
อ๋อสำหรับไอ้ช่องนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็รู้สึกว่าจะประมาณ สองหมื่น สองหมื่น ชั่วโมงนะ เพราะว่าคลิปนี้นะ ปัจจุบันนี้นะ พอไปดูนะ ก็ยังติดดำๆอยู่ ไอ้คลิปที่ว่าโดนสั่งปิดไปเนี่ย
อ๋อมันเปิดไม่ได้แล้ว
ไม่รู้เหมือนกันเขากำลังแก้ไขอยู่อันนี้ก็รอเขาแก้ไขเสร็จว่าจะได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อโอเค อ่ะ อืมอืม
อ่า มาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นกรณีดราม่าที่แบบว่าใครๆก็พูดถึงกันเลย ก็คือว่ามีการแอบอ้างลิขสิทธิ์เพลงเพลงหนึ่งที่เขากำลังเปิดเปิดอยู่
อืม
ว่าเป็นเพลงของค่ายเพลงจากประเทศอะไรนั่นลุง
มาเลมาเล
อ่า
อ่า
พอมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับผม YouTube ก็เลยสั่งระงับ
การเผยแพร่ชั่วคราว
เพื่อจะทำอะไรลุง
ตรวจสอบ
แน่นอนครับผมนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นผิดลิขสิทธิ์จริงๆ
อ่า
เขาก็จะดำเนินการต่อ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ เขาก็จะเขาเรียกว่าอะไร มาแก้ไขทีหลัง
อืม
แล้วก็ขอโทษ
ซึ่งไอช่องนี้นะ
<laughs> อ่า
ไม่ใช่ว่าเพิ่งโดนแบบเนี้ยครั้งแรกนะเคยโดนมาก่อนแล้วไอ้เจ้าของช่องเนี่ยเขาเป็นชาวฝรั่งเศส
อ่า อ่าอ่า เศษ
เออเศสไอ้ชาวฝรั่งเศสเออชื่อไอ้ดมิทรี
อ่า เดวิดทรี เป็นนามสมมุติหรือเปล่า
ดมิดมิทรี
เป็นนามสมมุตินะผมว่า
อ่าประมาณนั้น
เอาต่อเลยลุง
อ่า ก็เขาเคยใช้ไอ้ชื่อช่องของเขาเนี่ยอะไรชิลเลตโค
ชิลิโคชิลิคาวแล้วแต่เรียก
อ่าก็จะเปิดเพลงสไตล์เนี้ยสไตล์เนี้ยเหมือนกันแต่ว่าตอนก็ถูกหยุดเผยแพร่ไปเพราะตอนนั้นเขาไปเอากิฟต์ของไอ้อะไรวะซึคิจิมะชิซุกุ
อ๋อ เอาง่ายๆครับผม เป็นภาพเคลื่อนไหวของเป็นไฟล์ของสตูดิโอ
อ่า อ่าแต่ว่ามันเป็นตัวละครของคนอื่นเขาไงไปติดลิขสิทธิ์ก็เลยโดน
จี บี อ่า จีบีนี่ลิขสิทธิ์แรงนะลุง
แรงเลยใช่ไหม
แรงแรงแรง
เออก็โดนเตือนพอโดนเตือนเสร็จปุ๊บเขาก็หยุดเผยแพร่คราวนี้เขาก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นเปลี่ยนคลิปอันใหม่ก็มาเป็น Lofi Girl เปลี่ยนชื่อช่องด้วย
อ่า นี่คือภาพนี้ครับผมรู้สึกว่าเขาให้ไอศิลปิน
อ่า ไอ้ใช่ชาวโคลัมเบียเนี่ยมาทำวาดภาพนี้ให้สุดท้ายแล้วตอนหลังเนี่ยก็เลยได้เผยแพร่เนี่ยอีกครั้งหนึ่ง
อ่า โอเคครับผม
ก็ก็กู้ไฟล์กู้คลิปอะไรกลับมาให้อย่างเดิมอ่า
ที่เคยทำมาอ่า โอเค ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าทำไมการตรวจสอบเนี่ยมันถึงล่าช้าแล้วก็ เอ ไอ หรือการแอบอ้างลิขสิทธิ์เนี่ยนะ
อืม
มัน มัน มันไม่น่าจะเกิดขึ้นแบบนี้ เพราะว่านี่คือครั้งที่สามนะที่เกิดขึ้นกับเขา
อืมนั่นน่ะดิ
อ่า ต้องบอกเลยนะผมว่าไอ้ครั้งแรกอ่ะอาจจะเป็นแบบเพราะเขาใช้ลิขสิทธิ์มาเลยติดใช่ไหม
อ่าแต่ครั้งหลังเนี่ยไม่ไม่ได้ใช้อ่ะแต่ว่าโดนแอบอ้างนะนี่ไปเลยใช่ป่ะ
ครั้งที่ อ่าใช่ ใช่ครับผม
โดนหยุดเผยแพร่ไปเลย
ซึ่งเหตุการณ์นี้ครับผมมันไม่ใช่เหตุการณ์แรกครับผมมียูทูบเบอร์หลายๆคนนะฮะ ซึ่งอาจจะมีการใช้เลขสามไปติด <laughs> ลิขสิทธิ์ช่องเออนั่นแหละ
เออติดเหลืองติดแดงกันไป <laughs> เราก็เพิ่งโดนไปหมาด
เอออย่าไปว่ากันอย่างนั้นโอเคครับผมนะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า
ๆเออ
เอ ไอ ของ YouTube นี่นะอย่างน้อยๆนะมันติดต่อได้นะผมบอกก่อนนะมันติดต่อได้
ติดต่อง่ายใช่ไหม
อ่าคุยหรือไม่ก็บอกให้เขามาตรวจสอบคือตอนแรกๆอ่ะจะมี เอ ไอ อัลกอริทึม เอ ไอ ตรวจสอบสกรีนทีนึง
อืม
อ่าพอมันผ่านไปถ้าเกิดเป็นคลิปวิดีโอนะพอมันผ่านไปมันก็จะโอเคปล่อยผ่านแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ผ่านติดเหลืองแล้วเรามั่นใจว่าคลิปเราผ่านแน่นอนใครๆหลายๆคนก็บอกว่าให้กดตรวจสอบคนจะมีคนมาดูอีกทีนึง
เออเออ อืม อืม
เพื่อตรวจสอบว่าผ่านไม่ผ่าน
เออ
หรือสมมติมันติดอยู่ช่วงไหนเขาก็จะบอกว่าเออช่วงนี้มีคลิปนี้มีเสียงนี้นะฮะไม่ผ่านมีภาพนี้ใช้ไม่ได้นะฮะอย่าใช้มันอะไรก็ว่าไป
อืม เขาแนะนำเราอีกที
อ่าเขาจะมีการแนะนำนะครับผมอ่าเพราะงั้นต้องบอกก่อนเลยว่ามันติดต่อได้มากกว่าตัว
อืมอืม อืม
F สีฟ้าที่เราเคยใช้ใช้กันอยู่นี่นะฮะอันนั้นถ้าเกิดว่าโดนไปปุ๊บก็คือโดนลดขั้นมองเห็นอย่างเดียวเลยนะครับผม
เออโหปิดกั้นกันน่าดูโอเค
อ่าโอเคครับผมนะเหตุการณ์นี้ผลสรุปแล้วก็คือว่ามีอะไรนะชาวเน็ตที่เขาดูไอเนี่ย Lo-Fi Girl
อืม
ไปถล่มช่อง YouTube ไปถล่มบนทวิต
เขาเขาเสียดายใช่ไหมเราเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบให้เขาได้ทั้งย้อนยุคทั้งย้อนอดีตฟังให้มันสบายสบายอ่านหนังสืออะไรเพลิน
ก็ มันมันไม่ใช่แค่นั้นนะลุง
เคยมีความรู้สึกอะไรกับการเอ่อฟังไอ้ Lofi Girl เนี่ย
ก็อย่างที่บอกไงว่าคนทุกคนนะฮะความชอบไม่เหมือนกันพอโลกมันเปิดกว้างก็หาแนวดนตรีที่เป็นของตัวเองไม่ว่าจะเป็นร็อกป๊อปฮิปฮอปหรือจะเป็น
อืม อืม อืม
lo-fi สไตล์อื่นๆก็มีอ่าอย่าง
อืม
โล lo-fi ว่าเราฟังแล้วอ่ะมันจะให้ความรู้สึกผ่อนคลายผ่อนคลายปุ๊บเราอยากจะให้รู้สึกเหมือนเรากำลังฟังเพลงกับเขาไปด้วยอยู่กับอีกตัวละครน่ะเหมือนกับเขากำลังฟังเพลงเราก็กำลังฟังเพลงผ่อนคลายทั้งคู่เหมือนกับตัวละครนั้นมีชีวิตอ่ะเพื่อให้แบบว่าดึงดึงเพลงที่มันแบบ
ผมนี่นะ
lip sync ของมันเข้ามาข้างในให้รู้สึกว่าเราฟังกับเขา
feeling feeling ใช่ไหม
อ่าให้มันรู้สึก feeling ถึงนั้น
อ๋อและนี่ก็คือคำพูดของตากล้องเรานะครับผม
เออ
อ่า
แต่เสียงมันซ่าๆมันมีเสียงรบกวนนิดๆหน่อยๆนะเออ
มิติมิติอ่า
มันใช่
บางคนก็ไม่ชอบแต่หลายคนก็ชอบเออใช่ไหมเอออืมอืม
อ่าใช่ครับผม อ่าผมต่อเลยนะ
ต่อเลยต่อเลย
<laughs> โอเคหลังจากนั้นนะครับผมนะเพียงเวลาเพียงไม่นาน
ครับ
YouTube ก็บอกว่าต้องขอประทานโทษจริงๆนะครับผมเราตรวจสอบแล้วอ่าไม่มีการติดลิขสิทธิ์นะครับผมอย่างที่กล่าวอ้างมานะฮะก็เลยจะทำการกู้คืนให้กลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม
YouTube น่าจะไปดีดหูไอ้ค่ายเพลงมาเลยนั่นไหนนะ
เออรู้สึกว่าค่ายเพลงมาเลนี้ก็มีอิทธิฤทธิ์หลายๆอย่างนะครับผมเพราะว่ามียูทูบเบอร์หลายๆคนนี่ก็โดนมาจากมาเลเหมือนกันนะ
เออ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปอะไรยังไงนะครับผมแต่ว่ามีหลายคนโดนแล้วไม่ว่าจะเป็นช่องแคสเกมทำอาหารเอ่ยอะไรเอ่ย
เออเออ เออ เออเออเออ
อ่าบางอย่างมันใกล้เคียงกันอะไรก็ว่ากันไปนะโอเคแต่สุดท้ายก็จะกลับมานะครับผมแต่ว่าคลิปนั้นยังดูไม่ได้นะครับผมคลิปที่เรากล่าวอ้างไปนะฮะ
อืม อืมอืมอืม
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ครับผมนะสรุปดราม่าเกี่ยวกับ Lo-Fi Girl ก็จบลงโดยการที่ว่าเขากลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง
มาเปิดช่องได้แต่ว่าไอ้ไอ้คลิปนั้นคงไม่รู้จะกลับมาได้เมื่อไหร่
ใช่ต้องบอกเลยนะเหตุการณ์นี้นะเคยเกิดขึ้นกับพี่เอก
อืม
ฮาร์ล็อกเกอร์ด้วยนะครับผม
เอาเลย
ช่องของเขานี่นะโดนบินไปเลย ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่อยู่ดีก็
แล้วกลับมาได้ไหมวะ
กลับมาได้กลับมาได้ เมื่อวานผมยังดูอยู่เลย
อ๋อ อืมดีมากดีมาก
โอเคครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะผมสำหรับยูทูบเบอร์ทุกคนว่าเหตุการณ์จะเกิดอะไรขึ้นอย่าลืมนะผมตั้งสติครับผมเก็บข้อมูลหลักฐานทุกอย่างเกี่ยวกับ YouTube นะฮะเพราะเขาบอกว่ามันสามารถกู้คืนได้ แต่ว่าอย่าลืมว่ามีหลักฐานอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นเอ่อโปรไฟล์ของ YouTube Studio ของเราถ่าย
อ๋อต้องเก็บไว้นะเขาจะได้รู้ว่าเราเป็นเจ้าของช่องตัวจริง
ใช่ ใช่ใช่ใช่นะนะเหตุการณ์ต่างๆ
สิ่งที่เราทำอ่ะเราควรมีลายน้ำหรือลายเส้นที่จะเป็นแบบบ่งบอกว่าความเป็นของเรา รูปหน้าเราก็เป็นเอกลักษณ์ของเราอ่านั่นแหละ
มีคุณโทนี่ก๊อตเขาเคยบอกเอาไว้นะผมอันนี้คือแต่งเพลงแปลงนะเขาบอกไว้ว่าเหตุการณ์นี้นะครับผมต้องถ่ายรูปเราอะคู่กับไอไอนะชื่อของเราสตูดิโอของเราอะอ่าช่องช่อง
อ่า เนอะ อืม
dashboard ไอที่ว่าดูรายงานว่ามีคนดูกี่คนในคลิปของเราอะอย่าลืมถ่ายหน้าเราคู่กันด้วยนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
ว่าของเราจริง
ว่าเป็นของเราจริงๆ <laughs> ไม่มีใครแอบอ้างนะฮะ
โอเค
อ่าโอเคผมฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะผมนะ ว่าเหตุการณ์โลกใบนี้อินเทอร์เน็ตนี่นะมันเปิดกว้างก็จริง มันก็ใช้เป็นประโยชน์ได้แล้วก็อาจจะมีคนมาใช้ในทางที่ไม่ดีได้นะครับ
อืม
ใช
ผม
ครับผ่ม
คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ
ครับ